ท่านนายกจะทำยังไงอะคะอย่างตอนเนี้ยแค่ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยค่ะนโยบายดิจิทัลเนี่ยสังคมเนี่ยมันยังมีกระแสที่ทั้งเห็นค้านเห็นต่างเห็นด้วยสนับสนุน
ทุกๆเรื่องผมว่านะครับในสังคมไทยเนี่ยก็มีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
ค่ะ
นะครับ
แต่
มันก็ต้องพูดคุยกันไปก็ต้องให้ข้อมูลที่ชัดเจน นะครับแต่ผมไม่อยากให้ สังคมไทยเนี่ยจะเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นฝ่ายรัฐบาล หรือเป็นฝ่ายตรงข้ามหรือพวกเดียวกันนะผมไม่อยากให้มีธงใช้คำว่ามีธง
ค่ะ
ครับอยากให้ฟังความคิดเห็นนิดนึงนะครับว่า ข้อดีข้อเสียคืออะไร
ตอนนี้อย่างคุณไหมสิริกัญญาเนี่ยเขาพูดว่าโครงการของท่านโครงการดิจิทัลเนี่ยค่ะมันจะอาจจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นจริงก็ได้เพราะว่าเข้าสภาแล้วก็ไม่ผ่าน คนจะไม่มีเงินไม่จะไม่มีโอกาสได้เงิน
ผมก็มั่นใจนะครับว่าเสียงของผมเนี่ยอย่างเช่นพรรคร่วมรัฐบาลของผมเนี่ย
ค่ะ
นะครับมี320เสียงผมว่าเสียงของผมมั่นคง นะครับแล้วเราเองเราก็ทำงานเป็นทีมนะครับผมเชื่อว่าผ่าน
ยังไงคนไทยก็น่าจะมีโอกาสได้ใช้เงินจากโครงการ
ผมมั่นใจครับ ผมมั่นใจแต่หน้าที่ของผู้นำรัฐบาลก็ต้องฟังเสียง ข้อคิดเห็นของพี่น้องประชาชน นะครับผมก็ยืนยันว่าดิจิทัลวอลเล็ตที่มัน delay การประกาศอะไรนี้เพราะว่าเราผมใช้คำว่าเราอะ ทีมงานของเราเนี่ยฟังความคิดเห็นทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพรบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คนรวย ขีดจำกัดรายได้ ต่างๆนานาเนี่ยเราก็มีการพูดคุยกันและมีการ ถกเถียงกันพอสมควรเหมือนกัน
ค่ะมี voter เพื่อไทยบางส่วนเขาสะท้อนความรู้สึกผิดหวังที่ไม่มีโอกาสได้ร่วมโครงการนี้เพราะว่าเงินฝากเขาเกิน500,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาที่มองว่ามันเป็นวินัยส่วนตัวที่เขาสามารถเก็บเงินได้แต่เงินเดือนเขาไม่ถึง70,000อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ท่านนายกจะบอกอะไรกับ
เข้าใจแล้วก็เห็นใจ ทางหลายภาคส่วนทั้งสภาพัฒน์ ทั้งทางด้านธนาคารแห่งประเทศไทย เขาชัดเจนเขาไม่ให้แจกคนรวยนะครับแต่ผมก็ถามกลับไปอะไรคนรวย เงิน70,000ถ้างั้นบอกว่า60,000นะคนรวยไหม50,000 80,000ใช่ไหมครับถึงจุดนี้เราต้องกำหนดตัวเลขให้ชัดเจน แต่เอาล่ะ ตรงนั้นเนี่ยผมไม่อยากให้มองตรงนั้นผมมองว่าคนที่เขามีสตังค์
ค่ะ
ที่มีสตังค์จะ70,000หรือว่า มีเงินฝากที่500,000เนี่ย รัฐบาลก็ออกมาว่าเป็น e-refund ให้ ก็คือว่าถ้าเกิดท่านซื้อของได้ เอา50,000แต่ต้องเป็น e-receipt อย่างเดียวนะใช่ไหมต้องเข้ามาใน ระบบที่เป็น e อย่างเดียวนะครับ50,000เนี่ยจริง แล้วเนี่ยถ้าเกิด maximum ที่คุณจะได้ tax return เท่าไหร่ประมาณเฉลี่ย
อ่าน
บังเอิญแบบว่าเป็นการตัวเลข10,000 บาทเทียบเท่าอะไร
ก็ดิจิทัล
Digital Wallet ทีมงานได้คิดมาครับพยายามคิดมาแล้วก็เรื่องระยะยาวเราก็คิดด้วยว่าเรามีเงินลงทุนใน กองทุนส่งเสริมการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรมใหม่ๆอุตสาหกรรม target ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ EV ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไมโครชิปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมต่างๆนะครับแล้วพัฒนาเรื่องการศึกษาด้วย ตรงนี้เราก็ใส่เงิน100,000 ล้าน นะครับซึ่งจะเริ่มใช้ได้น่าจะประมาณเดือนมิถุนาปีหน้าซึ่งอันนี้อยากให้มีความเร่งด่วน ผมเรียกอย่างนี้ครับอุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมเนี่ยถ้าเขาจะย้ายฐานผลิตมาที่ประเทศเนี่ย ซึ่งเราทำอยู่แล้วนะไม่ใช่ของใหม่นะเพียงแต่เงินก้อนนี้หมดแล้ว เงินก้อนนี้จะหมดแล้วใช่ไหม เราใช้หมดแล้ว
เหลือ9,000 ล้าน
เหลือ 9,000 ล้านซึ่งน้อยมาก ผมก็เติมเข้าไปอีกเป็น 10,000 ล้านเพื่อที่จะให้ เป็นสิ่งที่เชื้อเชิญให้กับบริษัทใหม่ๆ ที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทย ในอุตสาหกรรม target อย่างเช่น ไมโครชิป ตรงนี้เนี่ยต้องใช้เงินที่ต้องช่วยเหลือเขาในการที่เขาจะต้องเข้าตั้งโรงงานเนี่ย ประมาณ 30-50% ของเงินลงทุน ซึ่งก็ลงทุนเป็นแสนล้าน นะครับแล้วก็ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ยกระดับภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทยทั้งประเทศ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งซึ่งเราสามารถใส่เข้ามาด้วยเป็น1 ใน 3 มาตรการ Digital Wallet e-Refund แล้วก็กองทุนเพื่อส่งเสริมขีดความสามารถภาคอุตสาหกรรมใหม่
คือคนเขาก็สงสัยว่าโครงการท่านนายกเยอะมากแต่ว่าเงินเนี่ย จะพอไหม คือแต่เดิมเนี่ยคนส่วนใหญ่เชื่อมั่นในเพื่อไทยที่ว่าหาเงินได้ใช้เงินเป็นแต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าเหมือนโปรเจกต์มันใช้เงินมากแล้วคนเริ่มไม่มั่นใจว่ารัฐบาลจะมีเงินเพียงพอหรือไม่
ผมเป็นนายกที่มาจากพรรคอะไรครับ
เพื่อไทย
พรรคเพื่อไทย คุณก็บอกอยู่พรรคเพื่อไทยหาเงินได้ใช้เงินเป็น นะครับผมก็มั่นใจผมหาเงินได้ผมใช้เงินเป็น นะครับเรื่องที่มาที่ไปของพรบเนี่ยพรบเงินกู้เนี่ยท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศเป็นคนบอกเอง บอกท่านนายกกู้เลยดีกว่า ขึ้นจาก60เป็น61 60กว่าๆเป็น61เป็น 64% สบายมากเพดานอยู่70ก็กู้ไปเลยเพราะถ้าเกิดกู้แล้วเรามาใส่ตรงนี้ดิจิทัลวอลเล็ตแล้วบวกโครงการอื่นๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถยกระดับของ GDP ประเทศไทยขึ้นไปได้ สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP ก็จะลดลงไปถึงแม้หนี้จะเพิ่มขึ้นแต่ว่าถ้าเกิด GDP เพิ่มขึ้นมากกว่า สัดส่วนหนี้ก็จะลดลงไป รัฐบาลนี้มั่นใจครับว่าเราหาเงินเป็น แต่ต้องมีการลงทุนก่อน
ได้ค่ะ